สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับรถรุ่นล่าสุดอย่าง 2026 Subaru Forester กันเลยครับ เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ รุ่นนี้มีสัดส่วนที่ดูทรงพลังขึ้นเล็กน้อย ด้วยบอดี้ที่ค่อนข้างเหลี่ยมและมีพื้นที่ด้านบนล่างมากขึ้น ซึ่งช่วยส่งเสริมความรู้สึกมั่นคงเมื่ออยู่บนถนนหรือเส้นทางที่ไม่เรียบ ตัวไฟหน้าแบบเลดและกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งขึ้น สะท้อนความเป็น SUV แบบจริงจัง ส่วนช่วงข้างหลังโครงสร้างของตัวถังดูเรียบง่าย แต่มีเส้นสายที่แสดงถึงสมรรถนะและความอเนกประสงค์ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ มาถึงสมรรถนะกันบ้างในรุ่นพื้นฐานของ Forester จะใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาด 2.5 ลิตรแบบ 4 สูบที่ให้พลังราว 180 แรงม้าและแรงบิดประมาณ 178 ปอนด์ฟุต ประมาณ 241 นิวตันเมตร พร้อมระบบส่งกำลังแบบ CVT และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Symmetrical AWD ซึ่งช่วยให้การขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนนครับ สำหรับรุ่นไฮบริดก็มีเช่นกัน โดยใช้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 194 แรงม้า ซึ่งแม้ตัวเลขอาจไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แต่สิ่งที่ได้คือความสมดุลทั้งเรื่องการขับขี่และการประหยัดพลังงาน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้พร้อมรองรับการใช้งานทั้งบนถนนปกติและเส้นทางออฟโรดเบาๆ โดยเฉพาะรุ่น Wilderness ที่ถูกออกแบบมารองรับการลุยมากขึ้น ในห้องโดยสารของ Forester รุ่น 2026 จะโดดเด่นด้วยพื้นที่กว้างขวาง โดยเฉพาะเบาะหน้าซึ่งมีท่าทางนั่งที่สบาย และพื้นที่ด้านหลังพื้นที่เก็บของก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับรถในกลุ่มเดียวกันครับ ความรู้สึกเมื่อเข้ามานั่งภายในคือ ใช้งานได้จริง มากกว่าเน้นแฟนซีเน้นความเรียบง่ายและเข้าถึงได้ ระบบ Infotainment อาจจะมีบางเสียงวิจารณ์ว่า หน่วง เล็กน้อยหรือยังไม่ทันสมัยเท่าคู่แข่งบางคัน แต่โดยรวมก็ครบถ้วนสำหรับผู้ใช้ทั่วไปครับ พื้นผิววัสดุภายในถูกปรับดีขึ้น เบาะบางรุ่นใช้วัสดุกันน้ำกันคราบ เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและกิจกรรมกลางแจ้งครับ มาถึงเรื่องราคาสำหรับตลาดอเมริการุ่นเริ่มต้นของ Forester ปี 2026 อยู่ที่ราว 29,995 ดอลลาร์ ประมาณ ก่อนหน่วยย่อยและออปชั่นเพิ่มเติมครับ ส่วนในไทยตามข้อมูลคือเปิดตัวเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2025 ซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นและมีเฉพาะรุ่น 2.5 ISI ใช้ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรครับ แม้จำนวนรุ่นจะยังไม่หลากหลายแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ความอเนกประสงค์และแบรนด์ซูบารุแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ สรุปแบบง่ายๆ คือรถรุ่นนี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่มองหา SUV ที่พร้อมใช้งานทุกวัน และพร้อมลุยเมื่อไหร่ก็ได้ มากกว่าจะเน้นความเร่งแรงสุดๆ หรือรูปลักษณ์แฟนซีจัดเต็มครับ ถ้าคุณอยากได้รถที่นั่งสบายใช้งานจริงได้ดีมีระบบขับสี่ล้อเป็นมาตรฐาน 2026 Subaru Forester ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ หากคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นออปชั่นไทยเฉพาะรุ่นหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งในไทย ผมยินดีช่วยหาให้เลยครับ